คาถาธรรมบทพุทธวัครที่สิสว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้ากิเลสที่พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงชนะแล้วพระองค์จะไม่ทรงกลับแพ้อีกกิเลสสักน้อยหนึ่งในโลกไม่ติดตามพระองค์ผู้ชนะได้แล้วพวกท่านจักนำพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้มีพระยาณหาที่สุดไม่ได้ผู้ไม่มีร่องรอยไปด้วยร่องรอยอะไรเล่า ตัณหาดุจตาข่ายชื่อว่าวิสัตติกาไม่มีแก่พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเพื่อนำไปในพบไหนๆพวกท่านจับจักนำพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้มีพระยาณหาที่สุดไม่ได้ผู้ไม่มีร่องรอยไปด้วยร่องรอยอะไรเล่าอธิบายผู้ไม่มีร่องรอยหมายถึงไม่มีกิเลสมีราคาเป็นต้นคำว่าวิสัตติกาหมายถึงตัณหาที่ซ่านไปในอารมณ์ต่างๆท่านผู้เป็นปร,รารถ ลาวใดใฝ่ใจในฌานยิดตีในเนคธรมะแม่ทวยเทพก็ชื่นชมท่านผู้เป็นปร,ราบเหล่านั้นผู้มีสติตัดสรู้เองโดยชอบอธิบายเนคธรมะหมายถึงนิพานเป็นที่สงบระงับกิเลสการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็นับว่ายากการดำรงชีพอยู่ของหล่าวสัตว์ก็นับว่ายากการที่จะได้ฟังสัตธรรมก็นับว่ายากการที่ พระพุทธเจ้าทั้งหลายจะเสด็จอุบัติขึ้นก็ยิ่งยากอธิบายเกิดเป็นมนุษย์ยากเพราะต้องได้มาด้วยความพยายามมากและด้วยกุศลมากดำรงชีวิตอยู่นับว่ายากเพราะต้องทำการงานเลี้ยงชีวิตและเพราะชีวิตดำรงอยู่เพียงชั่วระยะนิดหน่อยการฟังพระสัตธรรมถือว่ายากเพราะหาผู้แสดงได้ยากการที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นนับว่ายากเพราะ จะต้องบำเพ็ญบารมีด้วยความพยายามอันยิ่งใหญ่จึงจะสำเร็จได้และต้องใช้เวลาหลายพันโกฏกลับจึงจะเสด็จอุบัติขึ้นได้การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วนี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายความอดทนคือความอดกลั้นเป็นตะบะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสล่านิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบันพชิตผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะการไม่กล่าวร้ายผู้อื่นการไม่เบียดเบียนผู้อื่นความสำรวมในปาติมโมกค,ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหารการอยู่ในศาสนะที่สงบก,การประกอบความเพียรในอธิจิตนี้คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอธิบายการทำจิตให้ผ่องแผ้ว คือทำรรจิตของตนให้ผ่องใสปราศจากนิวรรคห้การประกอบความเพียรในอธิจิตอธิบายหมายถึงสมาบัตแ8และใจสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาด้วย